ไรอัน การ์เซีย แชมป์เฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทของ WBC มีอันต้องถอนตัวจากการป้องกันตำแหน่งกับฮาเวียร์ ฟอร์ทูน่า อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวโดมินิกันที่เดิมทีมีโปรแกรมพบกันในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้เสียแล้ว โดยรายงานข่าวระบุว่ากาเซียนั้นกำลังมีปัญหาทางด้านจิตใจเป็นอย่างมากทั้งเรื่องความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่าตั้งแต่เมื่อเดือนก่อน เขากำลังมีปัญหาด้านสุขภาพจิตจริงๆ โดยไรอัน การ์เซียบอกว่าเขาเองต้องทนทรมานกับความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้า ซึ่งมีสาเหตุมาจากความเครียดต่างๆ บางทีอาจจะดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนาน แต่เปล่าเลย เขามีความเจ็บปวดลึกๆอยู่ในใจมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะถอนตัวออกจากการชกในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ เพื่อที่จะรักษาสุขภาพจิตของเขาให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ และจะกลับมาขึ้นชกอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ดี ไรอัน การ์เซียก็ยังโชคดี ที่มีผู้คนให้กำลังใจกับเขามากมาย ทั้งครอบครัวและผู้สนับสนุนต่างๆของเขาทำให้เขามีกำลังใจที่จะรักษาให้หายเป็นปกติ เพื่อที่จะได้กลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งนั่นเอง